สวัสดีครับ วันนี้ พบกับช่องเลขเด็ดตัวเดียวก็เสียวได้นะครับ หลังจากที่ไม่ได้ไลฟ์มานาน วันนี้จะเป็นไลฟ์สองตัวล่างนะครับฮานอยปกติ เพราะว่าดูจากสถิติดูจากสูตรแล้ว มันน่าจะมานะครับ เลขมันวนอยู่ไม่กี่ตัว เป็นสูตรใหม่นะครับ สูตรใหม่นี่จะจับเฉพาะวันที่ตรงกับเลขวันที่หวยออกนะครับ อย่างเช่นพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้วันที่10ก็จะจับสถิติจากเลขวันที่10นะครับ เลขจากเดือนกุมภานะครับ เลขจากวันอังคารนะครับ แล้วก็เลขวันขึ้น8ค่ำนะครับ ก็ทั้งหมด4สถิตินะครับ จับรวมเป็นเลขเด่น ร้อย เด่นหลักสิบเด่นหลักหน่วยนะครับ แล้วก็ไปเปรียบเทียบ กับตารางกำลังวันนะครับ แล้วรู้สึกว่าตารางกำลังวันเนี่ยมันจะตรงอยู่กับตัวเดียวเองนะครับ ทั้งหมด16หางนะครับจะตรงอยู่เลขเดียวนะครับที่เลขติดกัน ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวรอก่อนนะครับ รอท่านผู้ชมเข้ามารับชมสักหน่อย ไม่รีบครับ เดี๋ยวรอสักพัก เดี๋ยวเพิ่งหนีไปไหนกันนะครับเข้ามาแล้วรอนะครับ เข้ามาแล้วรอสำหรับฮานอย2ตัวล่างพรุ่งนี้เด็ดๆนะครับ เปอร์เซ็นต์พลาดมีน้อยมากนะครับพรุ่งนี้ถ้าจับดีๆนะครับ เพราะเลข มีไม่กี่ตัวจริงๆครับพรุ่งนี้ มั่นใจมาก รอสักครู่นะครับ ก็ ฝากสวัสดีนะครับขา เลขรายวันนะครับเพื่อนบ้าน ฮานอยนะครับ สำหรับวันนี้ ฮานอยปกติก็ได้โต๊ดไปแล้วนะครับ มีอยู่ไม่กี่หาง091นะครับวันนี้3ตัวลงไปแล้วนะครับในคลิปช็อต แต่วันนี้จะไลฟ์2ตัวนะครับเพราะว่า2ตัวค่อนข้างมั่นใจ โอ้ยังไม่มีคนดูเลยครับไม่เป็นไรครับถ้างั้นผม พูดไปเลยแล้วกันนะครับ สำหรับ2ตัวล่างฮานอยปกติพรุ่งนี้นะครับ วันอังคารที่10กุมภาพันธ์69นะครับ ตรงกับวันแรม8ค่ำนะครับสำหรับ สถิติที่1นะครับเลขออกประจำวันที่10นะครับ เลขที่ออกประจำวันที่10หลัก10คือ0กับ6นะครับ หลักหน่วย2รวมหลัก4นะครับ สถิติที่2เดือนกุมภานะครับ หลัก10 3 6หลักหน่วย8นะครับรวมหลัก3มากที่สุดนะครับ สถิติที่4ครับเลขออกประจำวันอังคารหลัก18หลักหน่วย3รวมหลัก4นะครับรวมหลัก4ต่อไปสถิติสุดท้ายนะครับสถิติวันแรม8ค่ำ เลขออกวันแรม8ค่ำนะครับหลัก10 0หลักหน่วยมี2ตัวนะครับ3กับ6เลขที่ออกมากที่สุดสำหรับ8ค่ำนะครับรวมหลักก็คือ3เสร็จปุ๊บนะครับถ้าจะสังเกตดูนะครับ4หลัก มีวันที่10กับวันอังคารนะครับ รวมหลักจะเป็น4 เดือนกุมภากับแรม 8 ค่ำจะเป็น 3 นะครับ 2 อันก็จะมี 4433 4433 ทีนี้นะครับเราก็จะไปประกอบดูในหลัก 10 หลักหน่วยนะครับ ที่มีเพิ่มมาก็มีเพิ่มมา 0 นะครับ 068 นะครับ เพิ่มมา 068 นี้ผมจะจับเป็นเด่นนะครับ จับเป็นเด่น 3 4 0 แล้วก็รอง 8 นะครับ ใครจะเล่นลอยนะครับ 3 4 0 รอง 8 สำหรับ 2 ตัวล่างนะครับนอยปกติพรุ่งนี้นะครับวันอังคารที่ 10 0 6 8 เสร็จปุ๊บเราไปจับเด่นหลัก 10 ครับ เด่นหลัก 10 เด่นหลัก 10 คือ 0 3 6 8 นะครับ หลักหน่วย 2 8 3 6 ครับ 2 8 3 6 เสร็จปุ๊บเรามาจับคู่นะครับ คู่เด่นหลัก 10 หลักหน่วย 0 หลัก 10 0 นะครับ ก็จะได้ 02 08 03 06 ใครจดไม่ทันไม่ได้ฟังตอนนี้นะครับ ไม่มีใครเข้ามาดูก็ย้อนดูทีหลังได้นะครับ แล้วก็จดได้ หลัก 10 3 นะครับ ผสมกับหน่วยครับ ก็เป็น 3 2 3 8 3 3 3 6 6 ครับ 6 2 6 8 6 3 6 6 หลัก 18 ครับ 8 2 8 8 8 3 8 6 นะครับ เสร็จปุ๊บเราจะเอาไปเทียบกับตารางเลขกำลังวันนะครับ วันอังคารกับวันอังคารข้างแรมนะครับ 2 ตารางนะครับ มันจะมีอังคารกับอังคารข้างแรม เราเปรียบเทียบทั้งสองแล้วนะครับ ทั้งหมด 16 หางนะครับ จะมีอยู่หางเดียวนะครับ ที่เป็นเลขติดกันนะครับ ก็คือ 03 03 ผมก็จะให้เน้น 03 นะครับ กับ 88 นะครับ จะเน้นไปที่ 03 นะครับ 88 ลองไว้ 03 กับ 88 นะครับสำหรับเลขเด็ดตัวเดียวก็เสียวได้ ให้ไปที่ 03 นะครับ ใครเข้ามาดูทีหลังย้อนหลังก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามนะครับ คอมเมนต์ให้กำลังใจกันหรือแนะนำเลขเด็ดๆให้กับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้ช่องของเรามีกิจกรรมนะครับ ช่องเลขเด็ดตัวเดียวก็เสียวได้ ถ้าผู้ติดตามนะครับ ครบ 1,000 ผู้ติดตามก่อนสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ 69 นี้นะครับ 1,000 คนแรกนะครับสำหรับผู้ติดตาม 1,000 คนแรก ร่วมกิจกรรมทายผลนะครับ เลขท้าย 2 ตัวรัฐบาลไทย งวดวันที่ 16 มีนา 69 นะครับ ทายถูกรับไปเลยนะครับ 1,000 บาทครับ ไม่จำกัดจำนวนนะครับ ทายถูก10คนได้10คนนะครับทายถูก100คนได้100คนนะครับ แล้วเดี๋ยวถึงวันนั้นผมจะมีโปรแกรมนะครับ ให้ทายนะครับให้ทายให้กรอกให้ทายนะครับจะได้รู้ว่าใครเป็นคนติดตามจริงไม่ติดตามจริงนะครับ1 ถึง 1,000 คนแรกนะครับ ไม่มีโกหกไม่มีโม้นะครับ ไม่มีพูดซั่วๆนะครับ อย่าลืมนะครับเลขเด็ดตัวเดียวก็เสียวได้ครับ03กับ88นะครับ แต่ถ้าใคร ฟังไม่ทันหรือไม่อยากดูยาวๆนะครับรายละเอียดไปดูได้ในคลิป short นะครับผมลงคลิป short ไปแล้ว สำหรับวันนี้มันน่าจะดึกไปนะครับเลยไม่มีคนดู ก็ยังไงก็ วันนี้ก็ฝากขอบคุณมากนะครับสำหรับคนที่ติดตามอยู่แล้วนะครับมันก็มีหลุดบ้างเข้าบ้างนะครับหลุดติดต่อกันบ้างเข้าต่อกันบ้างนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันครับสู้ด้วยกันต่อไปครับ เฮงๆรับทรัพย์ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ช่องเลขเด็ดตัวเดียวก็เสียวได้ก็ ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณมาก ขอให้ทุกคนรวยๆรับทรัพย์เฮงๆโชคดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับฝากแชร์ด้วย